เจ้ากลอยแสนอร่อย กลับมีสารไดออกซิคารินซ่อนอยู่ สารตัวนี้จะทำให้รู้สึกเหมือนอาหารเป็นพิษคลื่นไส้ปวดท้องท้องร่วง คนโบราณเลยคิดค้นวิธีปรุงกลอยขึ้นมา ผัก 12 ชนิดนี้ห้ามกินเด็ดขาดอันตรายถึงตาย พืชตระกูลผักเป็นพืชที่มีประโยชน์มากที่สุดในโลก แต่ต้องกินอย่างมีความรู้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน มีแฟนคลับส่ง message มาบอกนะครับ ก็เริ่มที่จะกินผักผลไม้ถั่วเห็ดเผือกมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผมเลยอดเป็นห่วงไม่ได้ ต้องทำคลิปนี้ออกมาบอกว่าการกินผักมันดี แต่บางชนิดมันกินดิบไม่ได้นะ ต้องระวังผักบางชนิดกินดิบในปริมาณมากๆ จะกลายเป็นการสะสมสารพิษเข้าร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว หรืออาจจะเป็นการกระตุ้นโรคและอาการบางอย่างให้แสดงออกมาได้ คราวนี้แหละครับ แทนที่จะเป็นคุณกลับกลายเป็นโทษแทน ผัก 12 ชนิดที่ห้ามกินดิบโดยเด็ดขาดอันตรายถึงตาย แต่คลิปนี้จะไม่พูดถึงผักอะไร กินคู่กับอะไรแล้วจะได้โทษคูณ 2 นะครับ พูดถึงแค่ชนิดเดียวๆก่อน ถ้าใครต้องการสนับสนุนช่องนี้ สามารถกดปุ่มจอยสีฟ้าใต้คลิปได้แล้วนะครับ จะช่วยเป็นการให้กำลังใจในการเรียบเรียงถ่ายทำและหาข้อมูล ผมและทีมงานได้มากเลย ผักที่ไม่ควรกินดิบอย่างที่ 1ผักชายา หรือว่าผักชูรส รสชาติอร่อยมีเบต้าแคโรทีนสูง แล้วเขายังบอกว่ามีโปรตีนสูงมากๆเลยนะ ฮะ อะไรนะ COACH BANK ผักชายาหนูชอบเอามาผัดน้ำมันหอยกินกับไข่ ให้สามีทานเป็นเมนูโปรดที่สามีในบ้านเลยนะคะ มันเป็นอันตรายด้วยเหรอ ใช่ครับท่านผู้ชมจริงๆแล้ว ใบของผักชายามีรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับผักโขมเลย แต่การกินดิบนั้นอันตรายมาก ภายในใบของผักชายาเต็มไปด้วยไฮโดรเจนไซยาไนด์แฝงตัวอยู่ ซึ่งอาจทำให้คุณเสียชีวิตได้จากการขาดออกซิเจนหากกินเข้าไปมากๆ วิธีกินให้ปลอดภัยที่สุดคือเอาไปต้มให้ไปผ่านความร้อนอย่างน้อย 10-15 นาที และอย่าสูดดมควันที่ระเหยขึ้นมาอย่างเด็ดขาดทำไม เพราะว่าไซยาไนด์มันจะระเหยออกไปหายไปนะครับ เป็นก๊าซแล้วถ้าเกิดเราไปดมมันเราก็จะได้ก๊าซตรงนั้นเข้ามาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าใช้กระทะที่เป็นอลูมิเนียมไปผัดผักชายาของคุณ การรวมกันของสารไฮโดรเจนไซยาไนด์กับสารระเหยของอลูมิเนียม สามารถทำให้คุณเกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงได้ ผักที่กินแล้วมีสิทธิ์เสียชีวิตอย่างที่ 2 คือเผือกภาษาอังกฤษว่าทาโร่เห็น COACH BANK เคยบอกว่าเผือกมีไฟเบอร์มากกว่ามันฝรั่งอีกมีโพแทสเซียมวิตามินซีแคลเซียมวิตามินอีแร่ธาตุเยอะแยะเลย ยังได้ชื่อว่าเป็น superfood ด้วยนะคะ ประโยชน์สุดยอดขนาดนี้ทำไมถึงอันตรายห้ามกินดิบคะพูดมาตลอดเลยนะครับเหรียญมี 2 ด้านหยินกับหยางอะไรก็ตามที่ดี ต่างก็ต้องมีด้านเลวซ่อนอยู่มันคือกฎของธรรมชาติเผือกเองก็เช่นเดียวกันเผือกมีสารประกอบแคลเซียมออกซาเลตที่สามารถทำให้ปากของคุณรู้สึกชาได้ เมื่อคุณกินดิบยิ่งถ้าฝืนกินมากเข้าไป อาการสำลักสำรอกจะตามมาบางคนคิดว่าฝืนกินไปเถอะกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็หายจากอาการพวกนี้ไปเองแบบนั้นคิดผิดนะครับยังไงก็ห้ามกินดิบเด็ดขาดเพราะสุดท้ายแล้วสามารถทำให้คุณเกิดนิ่วในไตได้และการกินเผือกที่ปลอดภัยที่สุดคือนำไปผ่านความร้อนเหมือนกับเมื่อกี้เลยสามารถช่วยลดการเกิดสารแคลเซียมออกซาเลตได้ความร้อนจะทำให้เผือกกลายเป็นอาหารที่กินได้อร่อยมากแถมยังช่วยดึงคุณค่าทางโภชนาการของเผือกให้ออกมามากกว่าเดิมข้อควรระวังนะครับในขณะที่คุณนำเผือกมาปรุงอาหารควรใส่ถุงมือทุกครั้งเพราะผิวของคุณสามารถระคายเคืองเมื่อสัมผัสกับยางของเผือกดิบโดยตรงอาหารที่กินแล้วมีสิทธิ์เสียชีวิตเลยอย่างที่ 3 คือกลอยกลอยเป็นพืชตระกูลหัวเหมือนกับเผือกข้อที่ 2 ใช้ทำข้าวเหนียวกลอยนี่เหรอคะมันมีพิษด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอนเลยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไปถามแม่ค้าเขาจะบอกว่าคนที่ทำกลอยเป็นหาได้น้อยเท่าที่ผมเข้าใจนะจะต้องหั่นแล้วก็จะต้องเอาไปล้างน้ำต้องไปโดนความร้อนให้ถึงไม่งั้นเนี่ยมันจะมีสารพิษเข้ามามีพิษแน่นอนข้อมูลจากหลายๆสำนักถึงกับเคยตั้งฉายาให้กลอยว่าเป็นพิษร้ายที่แอบแฝงไปด้วยความอร่อยเหนียวนุ่มกรอบในเวลาเดียวกันท่านผู้ชมเคยกินนะใครไม่เคยเห็นกลอยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตรงนี้เลยครับย้อนไปในสมัยที่เรายังปลูกข้าวไม่ได้เวลาหน้าแล้งบรรพบุรุษเราอาศัยขุดหัวเผือกหัวมันขุดกลอยกินในยามศึกสงครามที่ผู้คนต้องอพยพไปหลบภัยอยู่ตามป่าตามเขามีพืชหัวพวกนี้แหละครับที่จะช่วยประทังชีวิตแต่เจ้ากลอยแสนอร่อย กลับมีสารไดออกสการินซ่อนอยู่สารตัวนี้จะทำให้รู้สึกเหมือนอาหารเป็นพิษคลื่นไส้ปวดท้องท้องร่วงคนโบราณเลยคิดค้นวิธีปรุงกลอยขึ้นมาก็คือพวกเขาจะเอาหัวกลอยฝานเป็นชิ้นบางๆก่อนนำไปแช่ในน้ำไหลต้องเป็นน้ำไหลเช่นลำธารขั้นตอนล้างพิษนี้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า7วันหรืออีกวิธีหนึ่งคือนำกลอยฝานไปแช่น้ำเกลือเข้มข้นเกลือจะดูดสารไดออกสกอรินในแผ่นกลอยออกมาจนหมดเพียงแค่วิธีนี้ก็ต้องถ่ายน้ำทิ้งหลายๆครั้งด้วยและใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3วันครับสำคัญนะครับอย่าล้างในกะละมังต้องล้างน้ำไหลมันจะได้พาสารพิษออกไปเรื่อยๆหากคุณได้รับสารพิษจากการกินกลอยมากเกินไปก็ต้องพยายามดื่มน้ำตามมากๆเพื่อให้พิษจางลงหลังจากนั้นกินผงถ่านคาร์บอนไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้หรือดื่มน้ำสมุนไพรรางจืดเพื่อดูดซับสารพิษในระบบทางเดินอาหารจนกว่าอาการจะดีขึ้นน้ำเกลือแร่ก็พอช่วยได้นะครับฝากไว้อีกนิดหนึ่งครับยิ่งกลอยหัวใหญ่เท่าไรพิษก็ยิ่งมากเท่านั้นจะซื้อมากินดูให้ดีล้างพิษให้เป็นผมเป็นห่วงครับอาหารกินดิบไม่ได้เลยมีสิทธิ์เสียชีวิตอย่างที่4บุกภาษาอังกฤษว่าคอนแยกบุกหมายถึงเส้นบุกหรือเปล่าครับหรือมีแบบอื่นด้วยไหมใช่เลยครับสำหรับข้อนี้หมายถึงทั้งแบบเส้น สำเร็จแล้วก็แบบรากเลย จริงๆแล้วคอนแยกถือเรียกว่าคอนยักกุมูโย elephant foot yam เป็นผักที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ผักชนิดนี้อุดมไปด้วยเส้นใยสารอาหารจำนวนมาก เกลือแร่วิตามินมาเต็ม เพราะเส้นใยที่ละลายน้ำได้ของบุกมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้ดี สามารถทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อระบบทางเดินอาหาร ถ้าเกิดกินแบบดิบๆ ผลข้างเคียงของบุกถ้าพูดให้ไม่งง มันเกิดจากประโยชน์ครับ ประโยชน์ของพรีไบโอติกที่มีอยู่ในบุกปัญหาก็คือประโยชน์ข้อนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน ในฐานะพรีไบโอติกบุกประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตสายสั้นที่หมักได้ ferment ได้ หรือที่รู้จักก็คือ FODMAP โอลิโกแซคคารายด์โมโนแซคคารายด์และโพลีออลปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่หมักได้ในบุกจริงๆแล้วดีต่อสุขภาพของคุณมากนะ แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนที่จะย่อยพวกมัน เมื่อคุณกินบุกคาร์โบไฮเดรตเหล่านั้นจะถูกหมักในลำไส้ของคุณจนทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อระบบทางเดินอาหาร เช่นท้องอืดก๊าซเป็นตะคริว ปวดท้องบางคนถึงขั้นมีอาการลำไส้แปรปรวนวิธีแก้ แค่ทานให้น้อยลงและห้ามทานแบบดิบโดยเด็ดขาด ถ้าเป็นแบบสุกอาการก็จะค่อยๆลดลงไปเองครับ แค่อย่าโหมโรงกินมากเกิน ให้ค่อยๆเพิ่มปริมาณไปช้าๆ ใช่ครับ ถึงเป็นสำเร็จรูปแล้วก็ให้เพิ่มปริมาณช้าๆ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ COACH BANK และทีมงานด้วยนะครับ จะช่วยช่องนี้ได้มากเลย ให้ความรู้เรื่องการใช้อาหารเป็นยานะครับ มีอะไรเกี่ยวกับพืชอาหารสมุนไพรช่องนี้จะมาให้ความรู้ท่านผู้ชมเลย อาหารที่ห้ามกินดิบเลยเพราะว่าคุณอาจจะเสียชีวิตได้ถั่วงอกนอกบ้านเดี๋ยวก่อนนะคะถั่วงอกดิบอร่อยคู่กับขนมจีนเลยที่ไปกินตามข้างทางเขากินกันทั้งบ้านทั้งเมืองทำไมบอกว่าห้ามเป็นคำถามที่ดีมากครับถั่วงอกที่ผมพูดถึงคือถั่วงอกดิบนอกบ้านนะครับหรือถั่วงอกดิบที่คุณไม่รู้แหล่งที่มาอาจจะเป็นการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย E. coli แล้วก็ซัลโมเนลลาแถมถั่วงอกดิบที่ไม่รู้แหล่งที่มายังมีความเสี่ยงเจือปนสารโซเดียมซัลไฟต์สารตัวนี้นิยมใช้ฟอกถั่วงอกให้ขาวดูน่ารับประทานครับถ้าเกิดเผลอกินถั่วงอกดิบเข้าไปอาการคลื่นไส้หายใจขัดความดันต่ำปวดท้องจะตามมาคำเตือนเลยใครก็ตามที่มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องอ่อนแอสตรีมีครรภ์เด็กและคนชราควรหลีกเลี่ยงถั่วงอกดิบนอกบ้านไว้เลยบอกว่านอกบ้านแล้วในบ้านที่ปลูกเองทานได้ไหมคะทานได้นะครับถั่วงอกเป็นพืชที่มีสารอาหารเยอะวิตามินเกลือแร่โปรตีนเอนไซม์ด้วยนะครับถั่วงอกดิบเอนไซม์เยอะมากเหมาะสำหรับคนที่ท้องอืดอาหารไม่ย่อยแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องปลูกเองอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ไม่มีข้อแม้ไม่แนะนำให้กินนอกบ้านเลยครับอาหารที่ห้ามกินดิบข้อที่6ถั่วฝักยาว เอาอีกแล้ว COACH BANK ถั่วงอกดิบก็อย่างหนึ่งแล้วเหมารวมถั่วฝักยาวด้วยเหรอคะอันตรายยังไงถ้ากินดิบอย่าเพิ่งตกใจไปครับถั่วฝักยาวดิบถ้าคุณซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือสามารถทานดิบได้แต่ผมขอเตือนเอาไว้เพราะว่าถั่วฝักยาวมันเป็นพืชที่มีสารปนเปื้อนจากยาฆ่าแมลงสูงมากจากการสุ่มตรวจของกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับไทยปานในปี 2558 ระบุว่าสารตกค้างจากพวกยาฆ่าแมลงในถั่วฝักยาวมีมากถึง 17.5% สูงสุดเป็นอันดับ 2 รองจากกะเพราโดยยาฆ่าแมลงนี้อาจจะทำให้ผู้กินมีอาการน้ำตาไหลม่านตาหลี่หน้าท้องแข็งเกร็งเป็นตะคริวหากตกค้างในร่างกายเป็นจำนวนมากจะทำให้หัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงอาการเหล่านี้จัดเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือมีเทนมีฤทธิ์ทำให้เกิดกรดเกินในกระเพาะทั้งสิ้นก่อนกินถั่วฝักยาวยังไงผมแนะนำให้ปรุงสุกก่อนเพื่อความปลอดภัยและสำหรับคนที่กลัวว่าลวกแล้วต้มแล้วประโยชน์มันจะหายไปดูได้ในช่อง COACH BANK เลยครับเทคนิคปรุงผักให้ไม่เสียประโยชน์ทำคลิปไว้เยอะแล้วสูตรแกงเผ็ดถั่วแดงทำง่ายอร่อยอยากจะได้เมนูอาหารอร่อยๆกดติดตามใน Facebook เอาไว้เลยนะครับข้อที่ 7 ของที่ไม่ควรกินดิบหน่อไม้ผมรู้ว่ากินมากๆไม่ดีครับท้องอืดแสบท้องท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าคนโบราณที่เข้าครัวไม่มีใครกินหน่อไม้ดิบเลยขั้นตอนการทำหน่อไม้จะพิถีพิถันมากกว่าจะแกะกว่าจะล้างกว่าจะต้มหลายหลายน้ำกว่าจะเอามาทำอาหารได้มันหลายขั้นตอนเหลือเกินพวกเราคนรุ่นใหม่ก็เห็นภาพพวกนี้มาจนชินตาคิดว่ามันคือเรื่องปกติที่ต้องเตรียมหน่อไม้แบบนั้นความจริงก็คือคนโบราณเขารู้ครับว่าหน่อไม้ดิบมันกินไม่ได้มันมีพิษเพราะเขาเลยจำเป็นต้องล้างหน่อไม้ดิบก่อนเอามาปรุงอาหารขั้นตอนมันเลยเยอะในหน่อไม้ดิบจะมีสารไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์สารตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นไซยาไนด์ที่มีพิษร้ายต่อร่างกายได้ทำให้อาการขาดออกซิเจนเกิดขึ้นทุรนทุรายหมดสติและอาจเสียชีวิตได้เลยสำหรับคนที่แพ้มันก่อนกินหน่อไม้ควรนำไปต้มไม่ต่ำกว่า10นาทีนะครับจะช่วยละลายสารพิษพวกนี้ได้อาหารที่กินแล้วมีโอกาสเสียชีวิตอย่างที่ 8 มันสำปะหลังมันสำปะหลังเอามาใช้ทำทั้งอาหารและขนมเลยนะครับมันมีพิษจริงๆหรอมีผักจำนวนมากบนโลกนี้ที่รสชาติตอนดิบอร่อยกว่าตอนสุกสำหรับมันสำปะหลังผมคิดว่าคงไม่มีใครทานดิบแน่นอนแต่ก็ยังอยากจะเตือนเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆอาจจะสับสนตกลงนี้มันฝรั่งมันสำปะหลังมันม่วงหรือว่ามันแครอทต้องถามให้ดีเลยนะครับสมมุติว่าท่านผู้ชมสั่งมันสำปะหลังมาทอดแล้วมันมีบางชิ้นไม่สุกห้ามกินเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าอาจจะมีสารพิษที่เรียกว่าโซลานินตกค้างกินมากๆทำให้คุณป่วยหนักได้จากข้อมูลที่ผมไปค้นคว้ามามันสำปะหลังส่วนใหญ่ไม่มีโซลานินมากพอที่จะทำให้มนุษย์เสียชีวิตแต่มันสำปะหลังสีเขียวที่เริ่มแตกหน่อมีสารโซลานินสูงถ้าคุณเผลอไปกินมันพวกมันอาจจะทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น ปวดท้อง ปวดหัว เป็นอัมพาตได้ ดังนั้นท่านผู้ชมควรหลีกเลี่ยงมันสำปะหลังสีเขียวทุกกรณี ถึงแม้ว่าจะปรุงสุกแล้วก็ตามครับ แล้วไม่ใช่แค่โซลานิน ยังจะเต็มไปด้วยไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์เหมือนหน่อไม้ดิบด้วยนะครับ โดยเฉพาะส่วนหัวรากและใบ ดังนั้นคุณต้องระวังอย่างที่สุดและทำให้สุกก่อนเสมอ ถ้าท่านผู้ชมบังเอิญรับสารพิษพวกมันเข้าไป พิษจะไปขัดขวางการทำงานของระบบหัวใจ คุณจะรู้สึกวิงเวียนหัว ปวดหัวปวดท้องคลื่นไส้และอุจจาระร่วง สุดท้ายมันสำปะหลังดิบรสชาติมันไม่ได้ดีเลยครับ ยังไงลองย่างบดต้ม หรือทอดดูก่อน เผื่อจะได้คาร์โบไฮเดรตที่อร่อยและไม่เป็นพิษต่อตัวคุณครับ อาหารที่ไม่ควรกินดิบอย่างที่ 9 เห็ด เห็นบอกว่ากินเยอะๆดีเห็ดดีครับ เห็ดมีประโยชน์ โปรตีนสูง แต่ต้องปรุงสุกแล้วเท่านั้น ห้ามกินดิบโดยเด็ดขาด ถึงจะเอาไปทำแหนมเห็ดก็จะต้องไปนึ่งหรือไปต้มก่อนนะครับ เห็ดสดมีสารอะการิทิน ที่เป็นสารก่อมะเร็งเจือปนอยู่หากทานมากๆ สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ ผมกังวลมากเลยครับ รีบไปค้นคว้าเพิ่มเติมพบข้อมูลที่น่าสนใจว่าสารในเห็ดนั้น ส่งผลกระทบต่อทารกได้โดยตรง สามารถทำให้ทารกอวัยวะพิการ ดังนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องห้ามเห็ดโดยเด็ดขาด แถมเห็ดดิบยังทำให้เกิดมะเร็งหลายชนิดในสัตว์ทดลองด้วย ถึงแบบนั้นงานวิจัยเรื่องนี้ในมนุษย์ผู้ใหญ่ก็ยังน้อยมากนะครับ แต่ผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้เลยอยากจะเตือนท่านผู้ชมเอาไว้ ถ้ามีงานวิจัยใหม่ๆรองรับชัดเจนกว่านี้ว่าสารเห็ดมากไปจะเป็นอะไรยังไงจะรีบเอามาบอกอย่างปัจจุบันทันด่วนเลยครับ confirm ว่าเห็ดต้มแล้วนึ่งแล้วรีบทานเลย เพราะว่าดีต่อสุขภาพมีเบต้ากลูแคนมีโปรตีนสูงครับ อาหารที่ไม่ควรกินดิบอย่างที่ 10 ถั่วเปลือกอ่อน beans ทวนอีกครั้งได้ไหมครับว่าถั่วเปลือกอ่อนมีอะไรบ้าง ได้ครับ ถั่วเปลือกอ่อนก็คือ ถั่วเขียว ถั่วแดงหลวง ถั่วแดงเล็ก ถั่วดำ ถั่วขาว ถั่วอสุกิ ถั่วแระไทย ถั่วแระญี่ปุ่น ถั่วเลนทิล ถั่วลูกไก่ จริงๆ แล้วถั่วพวกนี้ย่อยง่ายและเหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกมาก เพราะว่ามันช่วยรักษาเบาหวานมะเร็งความดันได้ดี แต่มีประโยชน์ก็ย่อมมีโทษ ในถั่วเปลือกอ่อนแบบดิบ ย้ำนะครับ เฉพาะดิบจะมีแลคตินสูงมาก พวกนี้พอเข้าไปในร่างกายจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย แทบจะทันทีเลย ไฟโตเฮมากลูตินินก็เป็นแลคตินตัวหนึ่ง สามารถเป็นอันตรายหากทานในปริมาณสูง ยิ่งคุณกินถั่วเปลือกอ่อนแบบดิบๆมากแค่ไหน คุณก็ยิ่งมีโอกาสเกิดปัญหาระบบทางเดินอาหารได้มากเท่านั้น สุดท้ายทำให้นอนในโรงพยาบาลได้เลยนะครับ แต่ปัญหาพวกนี้ก็จะแก้ไขได้เพียงแค่แช่ถั่วแดง เป็นเวลาอย่างน้อย 5 ชั่วโมงก่อนเอาไปต้มบนเตาให้สุกก็เป็นอันเรียบร้อยครับ หรือว่าแช่ถั่วแดงแล้ว เทน้ำแช่ทิ้งออกไป แล้วก็ปลูกให้มีรากงอกออกมา ก็สามารถกินดิบเป็นถั่วแดงงอกได้ครับ ผักอีก 2 อย่างสุดท้ายมีประโยชน์มากเลย แนะนำให้ทาน แต่ต้องระวังในคนที่เป็นโรคบางโรคนะครับ 11 บรอกโคลีกะหล่ำกะหล่ำปีกะหล่ำม่วง มัดรวมกันมาเป็นผักตระกูล cruciferous vegetables ปกติผมเองชอบกินมากๆ เอามาปั่นเอามาทำอะไรได้ กินไม่ได้เหรอคะคำตอบคือกินได้นะครับ เหมือนตอนกินบุกก็เพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยจัดเป็น FODMAP ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ต้องระวังในคนที่เป็นโรคไทรอยด์อยู่สำหรับการกินบรอกโคลีดิบ ลองไปค้นงานวิจัยมาพบว่าในปี 2006 มหาวิทยาลัยแพทย์จอห์นฮอปกินส์รายงานไว้ว่าพืชตระกูลนี้แท้ที่จริงแล้วมีประโยชน์สูงมากในเรื่องการต้านเซลล์มะเร็ง ผมเลยแนะนำไง เพราะว่ามันมีสารกรอยโทเจน แต่เจ้าสารตัวนี้แหละครับที่ทำให้เป็นอันตรายกับคนที่เป็นโรคไทรอยด์รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะสารกรอยโทเจนมีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนต่อมไทรอยด์และทำให้ร่างกายนำไอโอดีนในเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติ คนที่เป็นไทรอยด์ห้ามกินบรอกโคลีดิบ แล้วสุกได้ไหมคะ สุกได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะต้านมะเร็งกินสุกได้ เมื่อไหร่นำไปปรุงสุกสารกอยโตเจนวายร้ายตัวนี้จะสลายไปอย่างรวดเร็ว ดรแบงค์แนะนำยังไงคะ โอเคครับ สรุปเลยคนที่เป็นโรคไทรอยด์ไม่ควรทานดิบ ส่วนคนที่ไม่เป็นไทรอยด์ทานได้พอดีพอดีวิธีการทานบรอกโคลีให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือ 3 วิธีทำคลิปไว้แล้วนะครับ ลืมไปแล้วก็กลับไปดูได้คลิกตรงนี้เลย สุดท้ายแล้วผักที่ควรจะเลี่ยงอย่างที่ 12 ผักโขม ผักโขมดิบจะมีกรดออกซาเลตสูง กินไปนานๆ สามารถทำให้ลำไส้ของเราระคายเคืองได้นะครับ กรดออกซาลิกจัดเป็นสารอินทรีย์ สามารถไปรบกวนการดูดซึมสารอาหารอย่างอื่น เช่นแคลเซียมธาตุเหล็ก เมื่อคุณรับกรดออกซาเลตเข้ามามากๆ มันจะไปจับกับแคลเซียมทำให้ร่างกายของเราใช้แคลเซียมส่วนนั้นไม่ได้เลย เท่ากับว่าการบริโภคผักโขมดิบเนี่ยเป็นเวลานานจะทำให้คุณขาดสารอาหารสำคัญ ดังนั้นผู้ที่ขาดธาตุเหล็ก หรือแคลเซียมจึงไม่ควรกินผักโขมแบบดิบ แต่ยังมีข่าวดีคือกรดออกซาลิกเนี่ยจะถูกทำลายเมื่อได้รับความร้อนดังนั้น ก่อนกินผักโขม ผมแนะนำเอาไปปรุงสุกก่อนกินจะปลอดภัยที่สุดนะครับ สรุปก็คือผักที่พูดมา 12 อย่างไม่ใช่ผักที่ต้องห้ามไม่ให้กินนะครับ แต่ท่านผู้ชมจะกินจะต้องใส่ใจสักนิดนึงทำให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อความปลอดภัยจะได้รับประโยชน์จากผักให้ได้มากที่สุด เพราะว่าแต่ละอย่างที่บอกมามีสรรพคุณดีมากสำคัญคือการล้างผักให้สะอาดก่อนนำมาปรุงสุกนะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะรู้ว่าวันวันหนึ่งดรแบงค์ทำอะไรกินอะไรติดตามที่ Facebook ได้เลยนะครับมีเมนูอาหารอร่อยๆหลายเมนูแล้วไปดูได้เลยถั่วเปลือกอ่อนจากอะไรแต่ว่าทำอย่างถูกต้องนะ ต้องการอาหารเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีแนวหน้าที่ดรแบงค์คัดสรรมาเองสำหรับมะเร็งเบาหวานความดัน รบกวนทักที่ Line @coachbankmarket เลยนะครับ เราพร้อมที่จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ท่านผู้ชมแล้ว มาทวนกันอีกทีหนึ่งสรุปอีกครั้งหนึ่ง 12 ผักที่ห้ามกินดิบ ผักไชยาเผือกกลอยบุกบรอกโคลีดอกกระหล่ำกระหล่ำปีกระหล่ำม่วงผักขมถั่วงอก ถั่วฝักยาวหน่อไม้มันสำปะหลังเห็ดแล้วก็ถั่วเปลือกอ่อน ถามว่าผมมีบริการอะไรบ้าง ใครที่ไม่มีเวลาทำอาหาร ไม่มั่นใจว่าจะกินอะไรดีสำหรับโรคที่เป็นอยู่ตอนนี้ดรแบงค์มีโปรเจกต์อาหารกล่องเบนโตเซตสำหรับคนที่มีอาการมะเร็งเบาหวานความดันลดไขมัน ส่งถึงบ้านกรุงเทพและต่างจังหวัดแล้วนะครับ มีน้ำปั่น Delivery ด้วยคุณเบนจามินแฟรงคลินเคยกล่าวเอาไว้ว่า well done is better than well said ทำดีย่อมดีกว่าพูดดี ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดี การพูดทุกวันไม่ช่วยอะไรเลย คุณก็แค่ต้องเริ่มทำมัน สุดท้ายนี้ผมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนสุขภาพแข็งแรงไกลโรค และเป็นเศรษฐีความสุขกันทุกคนกับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่อง COACH BANK ช่วยวิชาการเข้าใจง่าย ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ